ฮวงจุ้ยพิชัยสงคราม ขอขอบคุณเอนไซม์ลี่เป่า พลังมหัศจรรย์จากธรรมชาติเอนไซม์บำบัด
สวัสดีครับ สำหรับคนวันพฤหัสนะครับวัย 22 ปี ท่านต้องฟังดังต่อไปนี้อายุ 22 ปีท่านมีโชคครับ ระบบการเงินดีมากๆมีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนครับโดยเฉพาะเพศตรงข้ามครับในวัย 22 ปีเช่นนี้ ทางเดินของท่านสดใสครับคิดจะลงทุนการค้า คิดจะหยิบจับสิ่งใดให้ท่านก้าวเดินด้วยความรอบคอบระมัดระวังครับเพราะคนวันนี้ทำคุณคนไม่ค่อยขึ้นเป็นเกณฑ์ชะตาของท่าน เลยทีเดียวครับ22 ปีนี้เกิดอะไรขึ้นมากมายในตัวท่านครับมีการเปลี่ยนแปลงดวงชะตาชีวิตเรื่องคู่ดีครับมีผู้อุปถัมภ์ค้ำชูได้ของรักได้ของหวงได้ของที่ท่านปรารถนาเข้ามาครอบครองครับแต่ต้องดูให้ดีนะครับ เพราะวัยนี้ถึงแม้จะเป็นครูบาอาจารย์คนดาวศุกร์หมายถึงการถูกหลอกได้ค่อนข้างง่ายนะฮะ โดยเฉพาะท่านเป็นสตรีวันพฤหัสชอบคนตรงครับแล้วคนตรง ท่านต้องดูหน้าดูหลังให้ดีนะครับอาจจะถูกหลอกโดยง่ายครับ นี่คือเกณฑ์ชะตาของท่าน หากเป็นชายสดใสครับท่านมีให้เลือกในชีวิตแต่อย่าไปหลอกคนอื่นเขานะครับคนวันนี้มีเสน่ห์โดยเฉพาะดาวศุกร์ครับโงเ่เฮงดูดีเลยครับวัยนี้ครับ อยู่ในเกณฑ์ชะตาหรือวัยที่การศึกษากำลังจบปัดหมาดหรือกำลังเข้าทำงาน ท่านได้งานแน่ๆครับ แต่เป็นงานที่ชอบหรือไม่ท่านต้องวิเคราะห์พิจารณาเอาเองนะครับเพราะคนวันนี้มักไกลบ้านนะฮะทำงานโดยที่ไม่ตรงสายงานกับที่ตัวเองรัก แต่งานที่ท็อปฮิตมากที่สุดของคนวันพฤหัสก็คืออาจจะเป็นถึงผู้พิพากษาครับอัยการสูงสุดครับ ตอนแรกอาจจะกระเถิบจากเล็กๆไปเป็นใหญ่ครับแต่เกณฑ์ชะตาคนวันพฤหัสเป็นเช่นนี้จริงๆครูบาอาจารย์คนหรือส่วนมากอาจจะไปเป็นคุณครูครับอาจจะถูกโยกย้ายไปต่างจังหวัดครับ อย่าไปฝืนชะตาตัวเองครับเมื่อเป็นเช่นไรเป็นเช่นนั้นครับชอบแบบไหนทำสิ่งนั้น และไม่ชอบสิ่งไหนต้องดูอนาคตฟังผู้ใหญ่ให้ดีครับ เกณฑ์ชะตาท่านดีการเงินการงานความรักผมบอกเลยว่าอยู่ในเกณฑ์ชะตาดีมาก แต่ในขณะที่ดีนะฮะตำแหน่งดาวศุกร์นะฮะท่านดูนะครับแล้ววิเคราะห์ตามนะฮะดาวศุกร์ตรงนี้คือความสวยงามครับ ความสดใสความสว่างนะฮะเพราะดาวดวงนี้คือความสวยงามนั่นเองจึงทำให้ท่าน แต่งตัวเก่งครับแต่งตัวเป็นนะ แต่แต่งแล้วไม่ค่อยขึ้นครับนี่เป็นเกณฑ์ชะตาของคนพฤหัส วัย 22 ปีครับ มันสร้างกุศลนะครับตอนนี้เน้นหนักไปที่สัตว์เดรัจฉานนะครับ ท่านต้องปล่อยปลาให้มากๆเป็นปลาดุกปลาไหลปลาอะไรก็แล้วแต่ที่ใกล้โดนฆ่าในตลาด นะครับไปเจอสัตว์เดรัจฉานพวกนี้ท่านซื้อชีวิตเขาเข้าไว้นะครับ5ตัว10ตัว1ตัวตามกำลังทรัพย์ของท่านอันพึงมีครับผมเชื่อคนวันนี้ทำด้วยใจครับ เมื่อซื้อชีวิตเขาเหล่านั้นมาแล้วไปปล่อยลงในบ่อครับ แผ่ส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรตั้งแต่อดีตชาติปัจจุบันชาติจนถึงอนาคตชาติ สิ่งที่สำคัญที่สุดคนวันพฤหัสมีครูบาอาจารย์คุ้มครองในเกณฑ์ชะตาของตัวเองตลอดนะ แผ่ส่วนกุศลให้เทวดาที่คุ้มครองตัวข้าพเจ้านะครับเอ่ยไปฮะสิ่งไหนที่ดีจนถึงเจ้าที่เจ้าทางนะฮะเพราะดาวศุกร์ กับราหูซึ่งหมายถึงท่านจะมีซิกเซนลางสังหรณ์สามารถสื่อ ในช่วงที่ท่านหลับได้ ฝันมั่นเหลือเกินนะครับแนะนำคนอื่นนี้ได้ดิบได้ดีหมดแต่ระวังอยู่เรื่องเดียวคนวันพฤหัสนะ อย่าไปแนะนำคนอื่นเรื่องคู่ชี้ชะตาให้คนอื่นคนนี้เขาจับคู่กันหรือให้เลิกกันเป็นอันขาด เพราะตัวท่านเองจะเป็นภัยครับ เมื่อสร้างกุศลตามที่บอกตามแบบฉบับฮวงจุ้ยพิชัยสงครามแล้ว ให้ปรับตำแหน่งทิศเหนือใหม่ครับน้ำต้องสะอาดครับดูแลให้ดีครับ ตำแหน่งทิศนี้นะฮะอย่าเอาของไปกองเด็ดขาด ด้านนอกวางน้ำล้นด้านในวางอุปกรณ์ทองเหลืองครับสวยๆสะอาดสะอาดชอบสิ่งใดวางสิ่งนั้น แต่อย่าวางสิงสาราสัตว์ที่ไปทิ่มแทงหรือทำร้ายตัวเองเป็นอันขาด แต่สิ่งที่ควรวางครับเป็นระฆังสบายๆครับหรือนาฬิกาทองเหลืองเบาๆให้เคลื่อนไหวก้องแก้งก้องแก้งนะฮะ นี่เป็นการปรับแก้ดวงและฮวงจุ้ยครับสำหรับวันใสเช่นท่านนะครับแต่ปีหน้าครับเพราะว่ามีสว่างย่อมมีมืดเป็นธรรมดานะครับ เกณฑ์ชะตาของท่านนะครับในวัย23ปีเริ่มเปลี่ยนแล้วนะครับ ท่านต้องฟังในช่วงหน้าสำหรับคนวันพฤหัสวัย23ปีกับผมอาจารย์ธนวัฒน์ในเทปหน้าครับ
ฮวงจุ้ยพิชัยสงคราม
เบาหวาน ความดัน โรคหัวใจ ภูมิแพ้ มะเร็ง โรคต่างๆ เหล่านี้อาจเกิดกับชีวิตเราได้ตลอดเวลา เพราะคนเราเมื่ออายุมากขึ้น การสร้างเอนไซม์ในร่างกายเราเองก็จะลดน้อยลงตามธรรมชาติ การพร่องเอนไซม์ทำให้กระบวนการฟื้นฟู ซ่อมแซม และสร้างเซลล์ใหม่ของร่างกายบกพร่อง อันเป็นที่มาของโรคแห่งความเสื่อมทั้งหลายแก่ร่างกายเร็วกว่ากำหนด อาการที่แสดงให้เห็นว่าร่างกายคุณกำลังขาดเอนไซม์ 1. รู้สึกเหนื่อยเพลียจากการกินอาหารมื้อหนัก 2. อ่อนเพลียประจำ 3. ท้องผูก 4. ท้องอืด จุกเสียด แน่นท้องเป็นประจำ 5. มีกลิ่นปาก 6. ภูมิแพ้ง่าย แผลหายช้า ปัญหาต่างๆทั้งหมดเหล่านี้ เราสามารถชดเชยได้ด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ลี่เป่าเอนไซม์ ลี่เป่าเอนไซม์เป็นเอนไซม์บำบัดคิดค้นด้วยภูมิปัญญาของคนไทย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ได้จากพลังมหัศจรรย์จากธรรมชาติ ส่วนประกอบที่สำคัญ 1 แคปซูล สาหร่ายสไปรูลิน่า คุณสมบัติให้โปรตีนคุณภาพสูง งาดำบดอบแห้ง จมูกข้าวสาลี รำข้าวกล้อง และยังอุดมไปด้วยเอนไซม์ที่สกัดจากต้นกล้าพืชอีก 20 ชนิด ลี่เป่าเอนไซม์เหมาะสำหรับผู้ที่เป็นโรคเบาหวาน ภูมิแพ้ ระบบหลอดเลือดหัวใจ ผู้ที่มีปัญหาระบบทางเดินอาหารผิดปกติ ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ป้องกันมะเร็ง หากท่านต้องการฟื้นฟูร่างกายให้สมบูรณ์ ปกป้องสุขภาพของท่านให้ห่างไกลจากโรคแห่งความเสื่อมทั้งหลาย ต้องลี่เป่าเอนไซม์เท่านั้น
ป่วยเป็นโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ระยะที่3เป็นอาหารเสริมที่ว่าหายเร็วมากฟื้นตัวเร็วมาก
เดิมก็เป็นโรคเบาหวานนะฮะก็หลังจากทาน เอนไซม์ที่เป่าขึ้นมาก็อาการก็ดีขึ้นคือช่วยสุขภาพได้ดีนะ
ผมเป็นโรคหลายโรคทั้ง3โรคโรคริดสีดวง โรคภูมิแพ้ แล้วก็โรคเกาต์ตอนที่ไม่ได้กินดีเป่าเนี่ยผมต้องเอายาโรงพยาบาลมาพ่นอยู่ตลอดเวลากินยาตัวนี้ก็ไปเนี่ย ยาพ่นตอนนี้ผมก็ไม่ได้ใช้แล้วอย่างกับผมเนี่ยตอนนี้ร่างกายผมตอนนี้รู้สึกดีขึ้นมากเลยมันผิดกับเมื่อก่อน
โรคเบาหวานมา2 ปีกว่าแล้ว แล้วก็โรค หืดโรคหอบเป็นกรรมพันธุ์นะครับ แล้วก็เป็นไซนัสมาทานรีเป้าแล้วก็ทานมาเดือนแรกก็รู้เลยครับดีแล้วตอนนี้ก็ทานมาเรื่อยๆครับรีเป้านี้ดีผมรับประกันได้ครับ
ป่วยเป็นโรคมะเร็งครับเป็นมะเร็งที่เพดานปากผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลี่เป่านะครับ ให้ได้รู้จักแล้วก็ให้ได้ทานมานะแต่นั้นมีอาการที่ดีขึ้นมากๆครับ ทุกครั้งที่ไปหาคุณหมอนี่แผลผ่าตัดหรือแผลในปากเนี่ยยังมีจน เห็นได้ชัดแล้วก็คุณหมอก็ตรวจดู ส่องกล้องก็ไม่พบว่ามีเนื้อร้ายอะไรตอนนี้ไม่ต้องทำการฉายแสงแล้วผลิตภัณฑ์ลี่เป่านี้ได้ให้ชีวิตใหม่กับผมจริงๆครับ
ถ้าเจอรีบเป่าแล้วรีบทานเลยค่ะดีจริงๆนะคะ
ทานลี่เป่าเป็นประจำเหมือนดิฉันนะคะทุกคนจะมีสุขภาพดีและมีผิวพรรณดีสวยงามค่ะ
ทุกเสียงต่างยืนยันในคุณภาพว่าลี่เป่าเอนไซม์ดีต่อสุขภาพจริง
โปรโมชั่นพิเศษ 1 กระปุกบรรจุ 100 แคปซูล ราคา 1,200 บาท พิเศษสุด 3 กระปุกเพียง 2,500 บาทเท่านั้น ด่วน สั่งซื้อได้ที่โทร 081 755 2291 081 755 6061